นั่นไม่ไม่ไม่เปิดตรงนี้ค่ะพลิกดูเลยครับผม
แต่หนูกลัวมากเลยนะทุกคน
ไม่เป็นไร
ไว้
หนูจะเทเองไหมหรือว่าจะให้คุณพ่อเทลงไป
ลองดูก่อนเมื่อกี้ขอเทเองก่อน
กลัวมันเปื้อนนะ
เดี๋ยวว่า
ฮะ
มีมีมีเพื่อน
ฮะอะไร ลงอีกลงอีก เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเพื่อนเอ๋ยพ่อว่าแล้วมันจะหกนะลูก
มันภูเขาไฟสุดสวยนี่ โอ้คงจะมีอะไรเยอะเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV วันนี้นะคะโบเก้นะคะก็จะมาดูว่าภูเขาไฟในวันนี้นะคะ มันจะมีของอะไรซ่อนอยู่ในข้างในภูเขานะคะ
คืออะไรลูก
คือมันก็จะมีของลึกลับอยู่ตรงนี้เซอร์ไพรส์นะคะ
มันคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม อ่าเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ
จะมี
รู้สึกว่าจะมีภูเขาไฟแล้วก็มีลาวาด้วยถ้ามันเปื้อนตรงนี้ใครจะรับผิดชอบ
คุณแม่
หืม
คุณแม่เลยคุณแม่
ถ้างั้นเอาแบบนี้ไหม เราหากระดาษเปล่าๆมาวางก่อนได้ไหมตรงนี้
ค่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนะคะ
อ่าโอเคเอาเปิดให้เพื่อนหน่อยครับผม นั่นไม่ไม่ไม่เปิดตรงนี้ค่ะพลิกดูเลยครับผม
แต่หนูกลัวมากเลยนะทุกคน
ไม่เป็นไร
ที่เปิดอยู่ไหนอะ
อืมนั่นแหละฉีกได้เลยฉีกดูว่ามีข้างล่างมีอะไรบ้างนั่นไง
ว้าว
นั่นไงครับผมเอาออกมาตรงนี้วางให้เพื่อนดู
มีของด้วย
ผงนี้ต้องเทลงตรงนี้นะลูกนะเทต้องเทลงตรงนี้
อ่านี่นะคะ
นี่ครับผม
เทผงลาวาทั้งสอง
อือหือ
ซองลงในภูเขาไฟ
อือหือ
สองเติมน้ำลงจนเต็มภูเขาไฟฮะต้องเต็มด้วยเหรอคะ
อือหืออือหือ
สามหลังจากเติมน้ำ ผงลาวาจะเกิดฟองพุ่ง
โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยอ่านคู่มือก็เป็นแล้วนะเด็กคนนี้ อ่านเองเลยใช่ไหมครับผม ยังไม่เสร็จทำไงต่อ
และ รอจนกว่า ไข่ไดโนเสาร์จะลอยขึ้นมา
ฮะ
เฮ้ย
มีอะไรลอยขึ้นมาเหรอ
โมเดลไดโนเสาร์
โอ้มีไดโนเสาร์ข้างในด้วย
ใน ไข่
อือหือเอาลุ้นนะลุ้นนะหนูทำเป็นไหม
ไดโนเสาร์ค่ะ ได้ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยว
ส่วนประกอบนะคะภูเขาไฟ
หนู หนูจะเทเองไหมหรือว่าจะให้คุณพ่อเทลงไป
ลองดูก่อนเมื่อกี้ขอเทเองก่อน
กลัวมันเปื้อนนะ
เดี๋ยวว่า
ฮะ
มีมีมีเพื่อน
ฮะอะไร ไม่ใช่ผึ้งครับลูกไม่ใช่ผึ้งครับผมมันคือตัวต่อเลยลูก <laughs> ใช่หนักกว่าผึ้งอีกครับผมเฮ้ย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 หนีไปเลยนะหนีไปแล้วไปแล้วลูก
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ต้องเปิดเนี่ยค่ะ
อ่าเปิดดีๆนะครับผมอาจับเปิดเลยครับผม เอ๊ะคุณพ่อไปทาเล็บมาแล้วเนี่ยเล็บคุณพ่ออุ้ยไม่มีอะไรเลยลูก ฮะ อย่าไปจับนั่นนี่อะไร ภูเขาไฟลาวามันก็ร้อนที่เธอไปจับได้ไง อันนี้ทำไงครับผม อ่าโอเคเอาเทลงไปครับผมบอก
ถ้าใคร
เอาเทลงไปให้หมดครับเทไปเลยทำเองเลยนะครับผมตัดกว้างๆอีกเล็กไปมากเลยได้อยู่เต็มที่เลย อ่า
อืม
ไม่รู้คืออะไรครับแล้วแล้วคราวนี้
ต่อไปก็
ดูหน้าตาโบเก้นะครับผมเพื่อนๆครับผม เอาลงไปลงไป เอาเอาลงไปเร็วลงอีกเร็วอีกลงอีกลงอีกลงอีก เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเพื่อนเอ๋ยพ่อว่าแล้วมันจะหกนะลูก ดูครับภูเขาไฟลาวาครับผมขยับมาทางนี้นิดนึงครับมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาไหมลูกหืม หืม
ไม่จะมีเลย
ฮะ
น้ำจนเต็มเพื่อนำไข่
นั่นเติมน้ำจนเต็ม
ออกจากภูเขา
นั่นเห็นไหมเราพอพอพอเห็นไหมจนเต็มมีอะไรไหมครับผม เฮ้ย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  มีอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าโบเก้ โบเก้ดูครับ
เฮ้ย
โอ้กำลังลอยกำลังลอย
หน้าตาโบเก้เลยครับหน้าตาโบเก้นะครับกำลังลุ้นเลยนะครับผมเพื่อนๆครับกำลังลุ้นเลยครับผม กำลังลุ้นเลย
กองกระดาษเปียวเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ
กำลังลุ้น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 
โอ้ไข่กำลัง
มันมา
อะไร
มัน
ลอยขึ้น
อ่ะ
ลงมา
มาไข่กำลังลอย
เฮ้ย
ว้าย
พระเจ้าช่วยกล้วยจอด
จอด
เดี๋ยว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 
เป็นไข่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นไข่
ฮะจับแล้วค่อยล้างมือก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิยกขึ้นมายกขึ้นมา
แล้วเขาก็ให้กระเทาะป่ะ
ไหน โอ้
แกะโย่
ระวังน้ำลูกระวังน้ำ
หมุนมาให้เพื่อนๆดูสิครับ โอ้
อุ้ย
ยมันคืออะไรลูก มันคือโอ้ย คอหักเลยตื่นเกิดขึ้นมาก็คอหักเลยนั่งลงครับนักทดลองนั่งลงหน่อยครับ
ไงเงินเดียว
หืมไดโนเสาร์พันธุ์อะไร
บันบันสตุกะ
พันธุ์อะไรครับผมพันธุ์อะไรเนี่ย
พันสุกตะคะ
เอาบอกดีๆบอกดีๆพันธุ์อะไร
พันอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
พันธุ์โทโท
โทเดอร์เพนเตอร์
เป็นพันธุ์เต่านะครับผม
โบเก้จะตั้งชื่อมันว่าไงคะ
อันนั้นคืออะไรกลมๆนะ มันเป็นห่วงหรือเปล่าลูก
งานลองดูตรงนี่เหรอ
มันเป็นห่วงหรือเปล่าตรงนี้ครับ
นี่เหรอ
นี่แม้นี่แม้สีแดงๆเนี่ยแม้
นี่เหรอคะ
นี่ไง
อ๋อห่วง
เป็นอะไรครับ
มันเป็น
แล้วก็ยกขึ้นมาใกล้ตัวเองครับผม
เต่าเหรอ
อ่าแล้วก็บอกเพื่อนๆว่า
อืม
แม่คิดว่าไดโนเสาร์
เนาะ
ห่วงเธอนะ
ห่วงเธอนะ
<laughs> นี่ก็ห่วงเธอครับผม
พ่อ เขาบอกว่าเป็นโมเดลไดโน
เนี่ยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง BOKEH TV และน้องเต่าด้วยนะครับตอนนี้น้องเต่าขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะพูดอย่างนี้คะเรื่องพูดธรรมดาดีครับผม
บ๊ายบายค่ะ